นิทานเรื่อง ยักษ์ผู้โง่เขลา นานมาแล้ว ยังมีหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่ง ตั้งอยู่เชิงเขา ชาวบ้านนั้นไม่รู้จะย้ายถิ่นฐานไปอยู่ที่ไหน เพราะที่นี่ก็อยู่กันมาตั้งแต่รุ่นปู่ย่า จึงจำเป็นต้องอยู่ที่นี่ ไม่ยอมพากันย้ายไปไหน แม้ว่าภูเขาลูกนี้จะมียักษ์ตนหนึ่ง ออกมาอาละวาดเป็นประจำ ทำลายพืชไร่ที่ปลูกไว้จนเละเทะไปหมด ยักษ์ตนนี้จะกินแต่พืชไม่กินเนื้อ คนในหมู่บ้านจึงไม่กลัวยักษ์กิน แต่สิ่งที่พวกเขาไม่ชอบเลย และอยากกำจัดเจ้ายักษ์ตัวใหญ่ตัวนี้ก็คือ มันชอบมากินพืชไร่ของพวกเขา ทำให้ผลผลิตของชาวบ้านนั้นถูกทำลายมากมาย วันหนึ่ง ชาวบ้านและผู้นำหมู่บ้าน ก็ปรึกษาหารือกันว่า จะหาวิธีใดกำจัดเจ้ายักษ์ตัวนี้ได้บ้าง แต่ก็ไม่มีใครเสนอความคิดเห็น เพราะยักษ์ตัวใหญ่ขนาดนั้น ใครจะเอาอะไรไปฆ่ามัน คงไม่ง่ายแน่ เมื่อไม่มีวิธีกำจัดยักษ์ จึงต้องปล่อยให้ยักษ์ลงมากินพืชไร่พวกเขาอยู่แบบนั้น โดยไม่มีทางเลี่ยง เช้าวันหนึ่ง หลวงพ่อก็ได้มาบิณฑบาตแต่เช้าตรู่ ได้ยินชาวบ้านพูดว่า จะกำจัดยักษ์ตนนั้นเสีย หลวงพ่อจึงได้ขอบิณฑบาตชีวิตเจ้ายักษ์นั้นไว้ เพราะกลัวจะบาปกรรม แต่พวกชาวบ้านกลับมองว่า หลวงพ่อเข้าข้างยักษ์ จึงพากันไม่พอใจ และไม่ใส่บาตรกับหลวงพ่ออีก ถ้าหลวงพ่อเข้าข้างมันแบบนี้ พวกเราก็ไม่ใส่บาตรแล้วนะ เชิญหลวงพ่อหุงหาอาหารกินเองเถอะ จริงไหมพวกเรา ชาวบ้านที่นั่งอยู่ต่างก็เห็นด้วยกับคำพูดดังกล่าว แต่ก็มีผู้ใหญ่บ้านที่ไม่เห็นด้วย บอกว่าหลวงพ่อนั้นมีวิธีแก้ไขให้ได้ บอกลูกบ้านใจเย็นๆอย่าวู่วาม และบอกให้ชาวบ้านช่วยเหลือตนเองไปก่อน ดังนั้นใครที่ปลูกพืชไร่หรือปลูกข้าวก็ต้องรีบเก็บเกี่ยวแต่เช้าตรู่ก่อนที่ยักษ์ตนนั้นจะออกมา ส่วนหลวงพ่อเมื่อกลับไปถึงวัดก็เอาแต่คิดหาหนทางที่จะกำจัดเจ้ายักษ์ตนนั้น ยังไงไม่ให้บาป แล้วก็คิดออก จึงได้เรียกผู้ใหญ่บ้านและลูกบ้านมาปรึกษาหารือ และได้เสนอความคิดเห็นว่า ให้ชาวบ้านช่วยกันทำอาหารมาเลี้ยงยักษ์ตนนั้นทุกวัน เพื่อมันจะได้ไม่ต้องไปกินพืชไร่ของชาวบ้าน ซึ่งชาวบ้านส่วนใหญ่ก็เห็นด้วย ต่างก็ช่วยกันนำอาหารคาวหวานมารวมกันไว้ที่วัด และบอกให้ยักษ์ตนนั้นมากินอาหารที่วัด แทนที่จะไปทำลายพืชไร่ของชาวบ้าน ซึ่งก็ได้ผล เพราะนับจากวันนั้น เจ้ายักษ์ตัวโตก็ไม่ไปกินพืชไร่ของชาวบ้านอีกเลย ทำให้ชาวบ้านพอใจ ได้เก็บเกี่ยวพืชผลผลิต ได้ดังเดิม แต่ก็เกิดปัญหาอื่นตามมา นั่นก็คือ ทุกคนต้องเหน็ดเหนื่อยและยุ่งยากในการทำอาหารมาให้ยักษ์กินทุกวัน แทนที่จะเอาเวลาไปทำอย่างอื่น กลับต้องมานั่งทำอาหารให้ยักษ์กิน แถมกินเสร็จมันก็นอนกรนเสียงดังลั่นไปทั่วหมู่บ้าน ไม่พอเจ้ายักษ์ตดทีก็เสียงดังยังกะกองเพล และเหม็นคละคลุ้งไปทั่วหมู่บ้าน ทำให้พวกเขาคิดจะกำจัดยักษ์ขณะที่มันหลับ แต่หลวงพ่อก็ห้ามเอาไว้ ชาวบ้านคนหนึ่งจึงเอ่ยออกมาด้วยความไม่พอใจว่า ทำไมล่ะหลวงพ่อ มันทำให้พวกเราอะเดือดร้อนไม่มีวันจบสิ้น ฆ่ามันให้ตายไปเลยดีกว่า แต่หลวงพ่อมีแผนเด็ดกว่านั้นนะโยม ไม่ต้องฆ่าสัตว์ตัดชีวิตให้บาปกรรมอีกด้วย จากนั้นหลวงพ่อก็ได้บอกให้ชาวบ้านช่วยกันตัดหินสีขาวเป็นสี่เหลี่ยม และตัดตอไม้ไผ่เป็นแว่นๆ มาไว้ที่วัด ชาวบ้านก็ช่วยกันคนละไม้คนละมือ ที่สุดก็ได้มาครบตามที่หลวงพ่อต้องการ หลวงพ่อจึงได้ให้ทุกคนช่วยกันยกหินสีขาวสี่เหลี่ยม และตอไม้ไผ่ที่หั่นเป็นแว่นๆ จัดลงในถาดอาหารขนาดใหญ่ของยักษ์ เพื่อให้ยักษ์เข้าใจว่าเป็นเต้าหู้กับหน่อไม้ ส่วนสำรับของหลวงพ่อก็จัดเต้าหู้กับหน่อไม้ด้วยเช่นกัน แต่ของหลวงพ่อนั้นเป็นของจริง ในมื้อนี้หลวงพ่อได้สั่งเหล้ายาอย่างดีมาให้กับยักษ์ด้วย เมื่อจัดสำรับเสร็จเรียบร้อยแล้ว ทุกคนก็ไปหาที่หลบซ่อน เพื่อที่จะคอยดูยักษ์กินอาหารตามแผนของหลวงพ่อที่ได้วางเอาไว้ ไม่นานแผ่นดินก็สะเทือนมาแต่ไกล เจ้ายักษ์ตัวโตเดินตรงเข้ามาที่วัดอย่างเช่นทุกวัน เพื่อมากินอาหารที่ชาวบ้านจัดไว้ให้ ซึ่งวันนี้หลวงพ่อก็ได้ตั้งใจว่าจะฉันเพลพร้อมกับเจ้ายักษ์ตัวนั้นเลย เมื่อยักษ์เดินเข้ามาถึง หลวงพ่อก็ได้เชื้อเชิญนั่งลง และบอกว่าอาหารมื้อนี้เป็นมื้อพิเศษ นั่นก็คือ หลวงพ่อจะร่วมกินอาหารด้วยกันกับยักษ์นั่นเอง มาแล้วเหรอ มามา วันนี้อาตมาจะกินเป็นเพื่อนนะ ดูสิ อาหารมื้อนี้น่ากินไหมล่ะ มีเต้าหู้และหน่อไม้ด้วย เจ้ายักษ์มองไปที่สำรับของหลวงพ่อ ก็มีเต้าหู้และหน่อไม้จริงๆ ซึ่งถาดสำรับของหลวงพ่อนั้นเป็นของจริงทุกอย่าง แล้วมันก็มองไปที่ถาดอาหารขนาดใหญ่ตรงหน้า ก็มีเต้าหู้สีขาวก้อนสี่เหลี่ยม และยังมีหน่อไม้ที่หั่นเป็นแว่นๆ ดูน่ากินจริงๆ เมื่อเห็นดังนั้น เจ้ายักษ์ก็ร้องออกมาด้วยความตื่นเต้นว่า โอ้ มันช่างน่ากินเสียจริงๆ แถมยังมีคนกินเป็นเพื่อนอีกด้วย มื้อนี้คงจะอร่อยน่าดู งั้นจะรออะไรล่ะโยม กินกันเลยสิ พูดจบ หลวงพ่อก็ตักเต้าหู้เข้าปาก และกินหน่อไม้ ท่าทางอร็ดอร่อยมาก เมื่อเห็นหลวงพ่อกินอย่างมีความสุข มันก็ลงมือกินทันที โดยการตักเต้าหู้ขึ้นมากินก่อน เสียงกัดเต้าหู้ดังกรอบ เจ้ายักษ์พยายามกัดอยู่หลายครั้ง ก็ยังกัดไม่ได้ และฟันของมันก็เริ่มร่วงทีละซี่ จึงบ่นออกมาด้วยความแปลกใจว่า เอ๊ะ ทำไมเต้าหู้ถึงได้แข็งแบบนี้นะ ข้ากัดจนฟันข้าร่วงจะหมดปากอยู่แล้ว มันบ่นไปพร้อมกับมองไปที่หลวงพ่อที่กำลังกินเต้าหู้อย่างอร่อย ทำไมหลวงพ่อถึงได้กัดเต้าหู้นั้นได้อย่างง่ายดาย โดยไม่รู้สึกอะไรเลย มันจึงพยายามกัดเต้าหู้ชิ้นนั้นอีกครั้ง คราวนี้ฟันของมันก็ร่วงหมดปาก ด้วยความแปลกใจ มันจึงถามหลวงพ่อว่า นี่เจ้านะ ทำไมถึงได้กินของแข็งๆแบบนี้ได้ ข้ากัดจนฟันร่วง ยังกัดไม่เข้าเลย หลวงพ่อได้ยินดังนั้นก็หัวเราะออกมา แล้วก็พูดว่า อะไรกัน นี่เจ้าไม่รู้ดอกหรือ ว่าฟันของมนุษย์น่ะ แข็งยิ่งกว่าเหล็กเสียอีกนะ ไม่ว่าอะไร ก็กัดได้หมดนั่นแหละ หรือจะให้ข้าลองกัดแขนเจ้าดู เอาไหมล่ะ โอ้ ไม่เอานะ ไม่เอาดีกว่า น่ากลัวจะตาย เจ้ายักษ์รีบดึงแขนของตนซุกไว้อย่างลนลานด้วยความกลัว หลวงพ่อเห็นดังนั้นก็รีบพูดเสริมอีกว่า ไม่ใช่แค่นั้นนะ มนุษย์ยังพลิกแผ่นดินได้อีกด้วย เจ้าดูนั่นสิ หลวงพ่อชี้นิ้วไปที่ทุ่งนาของชาวบ้าน ที่เมื่อวานยังมีรวงข้าวเต็มผืนนา แต่วันนี้มันกลับไม่มีต้นข้าวเหล่านั้นเหลืออยู่เลย มีเพียงแผ่นดินเปล่าๆเท่านั้น เจ้ายักษ์เห็นดังนั้นก็คิดในใจว่า อย่างนี้นี่เอง พวกมนุษย์มีพลังมากมายอย่างน่ากลัวทีเดียว ที่ให้เรากินอาหารอร่อยๆทุกวัน ก็เพื่อจะเล่นงานเราภายหลังสินะ เมื่อคิดได้ดังนั้น มันก็เกิดความกลัวขึ้นมา รีบลุกขึ้นและขอตัวกลับทันที และตั้งแต่วันนั้น ชาวบ้านก็ไม่เห็นมันออกมาอาละวาดอีกเลย ทำให้ทุกคนในหมู่บ้านอยู่กันอย่างสงบสุข และชื่นชมหลวงพ่อที่สามารถกำจัดเจ้ายักษ์ตัวนั้นได้โดยไม่ต้องทำบาป ปัญหาทุกอย่างแก้ไขได้หากเรามีสติและปัญญา เรื่องยักษ์ผู้โง่เขลาก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณที่รับชมและรับฟังค่ะ สวัสดีค่ะ